สวัสดีค่ะ พี่จันเองนะคะ วันนี้พี่จันมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ กิจกรรมที่1นะคะ จะเป็นวิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางค่ะ โดยผู้ปกครองนะคะ จะเป็นคนวางขวดน้ำเอาไว้ค่ะ วางเรียงกันเป็นแถว ประมาณ 7 ขวดค่ะ จากนั้นเว้นระยะห่างประมาณ 2 ฟุตนะคะ เพื่อให้เด็กๆมีที่ว่างพอสำหรับวิ่งค่ะ วิ่งสลับไปทางซ้ายขวาแบบนี้เลยค่ะ กิจกรรมถัดมานะคะ จะเป็นการกระโดดขาคู่ข้ามสิ่งกีดขวางค่ะเด็กๆ กิจกรรมนี้นะคะ ใช้ขวดน้ำแล้วก็เชือกฟางค่ะ หรือว่าเชือกอะไรก็ได้นะคะนำมามัดที่ปากขวดน้ำค่ะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นพอมัดเสร็จแล้วนะคะทำเป็น4คู่ค่ะ จากนั้นดึงขวดน้ำ2ขวดให้เชือกตึงๆค่ะ กระโดดขาคู่ค่ะ แบบนี้นะคะ พยายามกระโดดให้ขาทั้งสองข้างคู่กันนะคะเด็กๆคุณผู้ปกครองอย่าลืมถ่ายคลิปส่งมาให้พี่จันนะคะ ขอบคุณค่ะ